สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สามสิบธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนนะคะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม นะ จับคู่ไขว้ให้เลยเด้อ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เพื่อนๆก็ซื้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ก็ได้นะ คันสองก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเก้าเด้อ เราจับไขว้ให้เลย ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้าเด้อ เก้าสองศูนย์ สองเก้าสาม ศูนย์สามสอง ศูนย์เก้าสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ สามก็หก ห้าก็แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด สามหก ห้า ห้าแปด หกแปด หกสาม แล้วก็หนึ่งแปดสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสี่สอง สี่ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดสอง จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ นี่จับซื้อด้วยกันนะ มันปาคนละแนวทางเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ